โอเคค่ะคุณยายคะวันนี้มาที่คอนบุรีนะคะก็มาเจอคุณยายคุณยายปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
84ค่ะ
84นะคะอยู่อำเภออะไรนะคะ
อยู่อำเภอคอนบุรีค่ะ
จังหวัดนะ
จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะให้คุณยายได้มาแบ่งปันลูกหลานที่กำลัง ชมรายการอยู่ตอนนี้ว่าคุณยายกินตัวดีเบรมนะคะตัวดีเบรมคือตัวไหนคะคุณยายหยิบมาหน่อยดีเบรมค่ะดีเบรม ค่ะดีเบรม
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะคะคุณยายบอกตัวนี้นะคะดีเบรมเนี่ยนะคะคุณยายกินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้กินเข้าไปแล้วมันมีแรงขึ้นมันรู้จักลูกเจ้าของรู้จักหมอที่เขาเอามาให้นะ แล้วก็ หลานป้อนเขาก็ ละป้อนเธอเฮ้ยว่า กินเองดอกที่นี่ว่าทีก็ไม่รู้จักใครนอนปึงอยู่เลย
ค่ะ จำใครไม่ได้เลยเหรอคะ
จำไม่ได้เลยบ้านเจ้าของก็จำไม่ได้
ชื่อตัวเองจำก็ได้ไหมคะตอนนั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยอะไร
จำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะพอกินดีเบมเข้าไป
โอ้ยมันดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นก็จำลูกได้เลยใช่ไหมคะ
จำลูกได้จำใครได้สวดมนต์ก็เก่าๆก็ได้หมดเลย
อืม
ข้าพเจ้าตั้งจิตติดพ้นบุญกุศลแผ่ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหกล้านญาติมิตรสนิทกันคนกลุ่มทำงานกันทั้งหลาย ก็มีส่วนใดในกุศลผลฉันเจ้ากรรมนายเวรเทวันจงรับกุศลผลนี้เถอะในกวดน้ำนะคะนี่
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยคุณยายจำได้แล้วก็พูดเร็วด้วยนะ เห็นบอกว่าคุณยายบอกว่าร้องเพลงอะไรนะคะ
ร้องเพลงโคราช
ร้องเพลงโคราชได้ด้วย
จ้ะ
นะโชว์หน่อยสิคะโชว์หน่อย จำเพลงโคราชเอาเพลงโคราชอะค่ะ อะ
มาจะกล่าวบทไปถึงเท้าตาทนายไตถึงสาที่ประอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมากระดังดังศีลาประหลาดใจจะมีเหตุมันแม้ในแดนดินอมรินทร์เร่งคิดที่สงสัยจะถอดส่องทิพเนตรดูเหตุภัยก็แจ้งใจในนางรจนาแม้นมีไปช่วยจะมวยหมดโดยสังทองไม่ถอดถุงงอปากจำจะยกพาวนพุทเทวาลงไปล้อมพาราเท้าสามนจวนเท้าสามนตีขีพนันน้ำหน้ามันจะถูกใครได้จะขู่ให้งันงกตกใจออกไปหาบุตรสุดท้อง ครั้งนี้พระสังทองจะถอดเงาะงามหมอไม่มีเสมอทองพ่อตาจะได้เห็นเป็นรูปทองทำทำนองเพลงทีตีต่อยุทธ โอ้ยพอเถอะ โอ
อ๋อเก่ง้มากๆเลยนี่มีกองเชียร์แล้ว
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ จำอะไรได้บ้างคะ
โอ้จำได้หมดทุกอย่าง
จำได้หมดทุกอย่างนะคะ
หนังสือนี่ก็อ่านได้หมดนี่
ค่ะโอเคค่ะอย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยายด้วยนะคะก็สำหรับเทคนี้ก็ขอบคุณคุณยายวันนี้มาถ่ายทำที่คอนบุรีนะคะที่ต้นยางรีสอร์ทขอบคุณคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้า